สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะดิฉันจามจุรีจากสมศักดิ์ค่ะทีมงานรักบ้านเกิด ดอท คอม นะคะ วันนี้จะพาท่านผู้ชมนะคะ มาเจอเจอกับพันตรีพรชัยผลแก้วนะคะ ซึ่งเป็นเกษตรกรในพื้นที่ของจังหวัดสระบุรีค่ะ ซึ่งยินดีที่จะเผยแพร่คลิปนี้นะคะ ผ่านทางทีมงานรักบ้านเกิด ดอท คอม ค่ะ สวัสดีค่ะพี่พรชัย
สวัสดีครับ
วันนี้มาทำอะไรคะเยอะแยะเลยวันนี้
ครับ วันนี้ผมก็จะมา สาธิตในเรื่องของการเสียบยอดมะนาวพันธุ์ดีด้วยหลอดกาแฟนะครับว่าทำไมหลอดกาแฟอันเนี้ยเราเอามาเป็นเครื่องมือสำหรับที่จะเสียบกิ่งมะนาวได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ
อุปกรณ์มีอะไรบ้างคะพี่พรชัย
อันดับแรกเลยที่เรามีก็คือต้นตอ
ค่ะ
ต้นตอตัวนี้ผมใช้ต้นตอของส้มโอนะครับ
อ๋อ
ส้มโอเป็นต้นตอ
ค่ะ ค่ะ
อันที่สองก็คือยอดพันธุ์ดีนะครับ ยอดกิ่งมะนาวพันธุ์ดีอันนี้ผมไม่ตัดจากต้นมา
ค่ะ ค่ะ
เป็นยอดมะนาวอ่า แป้นลำไพนะครับ
ค่ะ
เราต้องการที่จะเอาตัวนี้มาขยายขยายพันธุ์นะครับ
ค่ะ
อันดับแรกก็คือต้นตอสองกิ่งมะนาวพันธุ์ดี
อ่า เมื่อได้สองอย่างนี้เสร็จแล้วค่ะ
นะครับ ครับ อันนี้คือเครื่องมือที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ถ้าขาดตัวนี้ว่าไม่ทำทำงานไม่ได้เลย
ค่ะ
นะครับ ก็คือกรรไกรตัดกิ่งนะครับ
ค่ะ
อันที่สามก็คือมีดอันเล็กๆสำหรับไว้ไว้ผ่าแล้วก็ไว้เหลากิ่งมะนาวพันธุ์ดีนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผมจะเริ่มสาธิตเลยนะครับ
ค่ะ
อันดับแรกคือต้นตอนะครับ ต้นตอตัวนี้นะครับ
ค่ะ
ต้นตอมะนาวเราก็จะตัดตัดต้นตอนะครับ
ค่ะ
ตัดต้นตอนะครับ สูงขึ้นมาประมาณสักสิบสิบเซนนะครับ
ค่ะ
วิธีตัดก็คือเราใช้ด้านด้านที่แบนนี้นะครับ ด้านที่แบนเนี่ยลงไปหาด้านที่เราต้องการจะใช้
ค่ะ
คือถ้าเราใช้ด้านที่มันหนาเนี่ย มันจะเกิดการช้ำนะครับ กิ่งที่ตัดมามันจะช้ำเราต้องใช้ด้านที่ที่แหลมนี้นะครับ
อืม ตัดไปเลย
ที่ตัดก็คือตัดสูงขึ้นมาประมาณสักสิบเซนนะครับ ตัดเอาด้านที่แบนออกไป
ค่ะ ค่ะ
ลงข้างล่างนะครับ
ค่ะ
ตัดทิ้งไป
ตัดไปแล้วค่ะ
นะครับ
ตัดเสร็จแล้ว
อ่า เสร็จแล้วเราก็มาผ่านะครับ ทีนี้เรามาผ่า การผ่าก็ใช้มีดอันนี้นะครับ
ค่ะ
ผ่าอ่าที่ต้นตอนะครับ กดลงไปนะครับ
ค่ะ
กดลงไปนะครับ ผ่าก็ผ่าแค่
ประมาณ ประมาณเซน
ประมาณแค่
ค่ะ
แค่นี้ครับ ผมใช้แค่ให้ให้จมให้จมใบมีดนี้นะครับ
ค่ะ
ครับ
ประมาณหนึ่งเซนตรงนี้ค่ะ
ครับ ครับ เสร็จแล้วเราก็ตัดหลอดกาแฟนะครับ
ค่ะ ตัดหลอดกาแฟ
ครับ ตัดหลอดกาแฟอ่านะครับ
ค่ะ
ก็ประมาณประมาณแค่นี้นะครับ ผมไม่ได้ไม่ได้วัดว่ามันกี่เซนนะครับประมาณแค่นี้
อืม ค่ะ ประมาณนิ้วหนึ่ง
ครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่ลงไปใส่ลงไปในในในหลอดนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับลักษณะอย่างนี้นะครับ แล้วก็ใส่ลงไป
ใส่ลงไป
นะครับ ทีนี้เรามาเรามาแต่งเรามาแต่งกิ่งมะนาวนะครับกิ่งมะนาว
ค่ะ
อันนี้คือกิ่งมะนาวพันธุ์ดีที่เราต้องการจะเอามาเสียบนะครับ เราก็จะใช้ประมาณความสูงประมาณอ่าสิบสิบนิ้วนะครับเก้าถึงสิบนิ้วนะครับก็ตัดยอดทิ้งไป
ค่ะ
ตัดกิ่งทิ้งไปนะครับ ตัดกิ่งอื่นๆทิ้งไปให้หมดนะครับ
ค่ะ
ให้หมด แล้วก็
ตัดใบด้วย
ตัดใบเล็มเล็มใบออกนะครับ
ค่ะ
ให้เหลือเท่าที่จำเป็นนะครับ เท่าที่จำเป็นหมายความว่าไง หมายความว่าก็เหลือไว้บ้าง เพื่อที่จะให้มันสังเคราะห์แสงนะครับลักษณะอย่างนี้นะครับ
อ๋อ ตัดหมดก็ไม่ใช่นะคะ
ใช่ครับแล้วก็ไม่ได้ตัดหมดนะครับ
<chuckles> ค่ะ
เราก็จะตัดนะครับลักษณะอย่างนี้นะครับ อันนี้พร้อมที่จะเสียบแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มาขั้นตอนนี้นะครับ เราก็จะเหลาเป็นการเป็นการอ่าปาดปาดกิ่งนะครับ
ค่ะ
การปาดกิ่งเราก็จะอ่าสังเกตว่าเราเราอ่าเราผ่าประมาณประมาณ
หนึ่งใบมีด
หนึ่งใบมีดแล้วก็
ค่ะ
เหลาประมาณหนึ่งใบมีดเหมือนกันนะครับ
เรา เราก็กะให้ได้พอประมาณ
ครับ แต่ก็ หนึ่ง
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
สอง
ค่ะ
นะครับ มันก็จะได้อ่า
เหลาให้เสียบให้ได้
ใช่ครับ ลักษณะก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้
อืม ค่ะ อย่าเหลาสูงเกินไปหรือว่าเตี้ยเกินไป
ใช่ครับแล้วก็พยายามที่จะ
ค่ะ
ใช้ใบมีดเนี่ยตัดให้เร็วที่สุดนะครับให้ให้ให้มีความช้ำน้อยที่สุดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้วิธีการเสียบ
หลังจากนั้นค่ะ
วิธีการเสียบนะครับ เราก็จะใช้ปลายมีดนะครับ เผยอกิ่งที่มันออกมาอ่าเผยอที่เราที่เราต้นตอนะครับ
ค่ะ ที่เรา
แล้วก็ใช้กิ่งพันธุ์ดีนี่เสียบลงไป
ค่ะ ลงไปเลย
ครับ เสียบลงไปนะครับ
ค่ะ
เสียบลงไปนะครับ เมื่อเราเสียบได้ให้สังเกตว่าอ่าเปลือกเปลือกเข้ามานี่ผมจะให้ชิดด้านใดด้านหนึ่งนะครับ
ค่ะ
เราไม่ไว้ตรงกลางนะครับ เอาเปลือกมาต้องให้สังเกตดูนะครับว่าเปลือก เปลือกของยอดพันธุ์ดีกับต้นตอเนี่ย
ค่ะ
มันจะต้องสัมพันธ์กัน
อ๋อค่ะ
นะครับ เสร็จแล้วนะครับเคล็ดลับมันอยู่ที่ว่าเราใช้เราใช้มือข้างนี้นะครับ
ค่ะ
มือซ้ายเนี่ยจับหลอดกาแฟไว้นะครับจับหลอดกาแฟดึงขึ้นมา
ค่ะ
ให้อยู่ประมาณประมาณอ่า สิ้นสุดตรงอ่า
ตรงที่เราเสียบไว้
ครับตรงตรงโคนนะครับเสร็จแล้วเราก็มือขวานี่กดลงไป
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ดันกิ่ง
นะครับกดลงไป
ค่ะ
ครับ อันนี้ก็จะบีบไว้กดกดลงไป
ค่ะ
นะครับ จนแน่นสนิทนะครับ
กดลงไป
แล้วก็จะปล่อย อันนี้ครับคือการเสียบยอดด้วยหลอดกาแฟ
ค่ะ
เป็นเทคนิคง่ายๆ
ง่าย ๆ ถ้าอย่างงี้เราเสียบไว้แล้วต้นของเราก็เจริญเติบโตได้แข็งแรง
ครับ ใช่ครับครับ ครับใช่ครับเราก็จะใช้เวลาอ่าประมาณหนึ่งสัปดาห์
ค่ะ ค่ะ
มันก็จะเริ่มติดนะครับมันจะเริ่มติด
อืม
ถ้ามันถ้ามันแห้งไปก็แสดงว่ามันเสียบไม่ติด แต่ส่วนใหญ่แล้วที่ผมเสียบมาก็คือมันจะติดเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ แล้วมันแตกต่างอะไรกับ เอ่อ ที่เราพันน่ะคะ
การพันด้วยด้วยแผ่นพลาสติกเนี่ยคือมันจะเสียเวลามากนะครับกว่าเราจะพันได้ในแต่ละอันเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ผมก็มองหาวิธีเมื่อก่อนผมก็ใช้วิธีการพัน แต่ผมผมคิดว่ามันเสียเวลามากเสียเวลามากก็เลยไปคิดหาอุปกรณ์อะไรก็ได้ที่ที่มันจะทำให้การ
ค่ะ
การเสียบยอดนี้เร็วขึ้น
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ได้ผลดี ผมก็มาเจอวิธีนี้แล้วก็ได้ใช้วิธีนี้มาตลอด
ค่ะ นี่ก็คือเทคนิคง่าย ๆ ที่เราจะเสียบยอดในเรื่องของมะนาวนะคะ
ครับ
ค่ะ ยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่พรชัยมาก ๆ นะคะขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะคะ ที่สนใจในเรื่องราวของการเกษตร สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ รักบ้านเกิด ดอท คอม นะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ